ถามว่าคิดยังไงแหละฮะที่ใช้กล้องไร้สาย PIXELS เนี่ยนะฮะก็ต้องบอกทุกท่านเลยนะฮะว่าส่วนตัวผมนะผมก็ชอบความสวยงามครับก็อันเนี้ยเขาจะเป็นแบบว่าไร้สายเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าเหตุผลเลยเนี่ยที่ชอบมากคงจะเป็นฟังก์ชันต่างๆที่มันใช้แล้วมันก็เห็นถึงว่ามันมีคุณภาพที่ดีนั่นเองเนี่ยนะครับแล้วก็สำคัญเนี่ยสินค้าเนี่ยรับประกันถึง3 ปีเต็มทีเดียวครับและเกิดสมมติว่าเกิดสินค้ามีปัญหาอย่างไรเนี่ยนะฮะก็สามารถจะส่งเคลมนะผ่าน 7-Eleven ได้ด้วยถามว่าติดแล้วรู้สึกไงล่ะฮะก็ต้องบอกว่ารู้สึกประทับใจมากๆครับพอดูแล้วก็สวยงามครับสำคัญก็คืออยากจะบอกว่าพอติดแล้วเนี่ยความรู้สึกแรกเลยก็คือรู้สึกถึงความปลอดภัยนะฮะรู้สึกว่าเฮ้ย safety เลยแต่ละกล้องแต่ละมุมที่เอามาติดเนี่ยผมว่ามันใช้ได้หมดเลยอ่ะแล้วก็เห็นแทบทุกมุมของบ้านเลยครับในเรื่องความปลอดภัยแล้วเนี่ยก็ยังรวมไปถึงผมได้ใช้งานด้านอื่นด้วยนะครับนั่นคือบางทีก็แอบดูลูกนะมองดูลูกเพราะว่าที่บ้านก็จะมีเด็กเล็กนะครับเนี่ยเราก็จะดูจากมือถือได้นะครับพอดูเสร็จแล้วอ่ะไอตัวเลขอยู่นี่ไอตัวเลขอยู่นั่นนะแล้วก็ดูภายในบ้านได้แล้วก็การดูออนไลน์นะฮะก็ต้องบอกว่าง่ายเหลือเกินนะฮะดูผ่านสมาร์ทโฟนได้เลยนะครับนี่นะฮะบอกเลยนะว่าเวลาที่ผมออกไปทำงานข้างนอกเนี่ยนะครับผมก็สามารถจะหยิบเอามือถือเนี่ยแล้วก็มาเปิดดูได้นะฮะว่าตอนนี้เนี่ยภายในบ้านเป็นไงบ้างนะครับเห็นไหมฮะว่ามันใช้งานได้สะดวกสบายมากครับส่วนคนไหนก็ตามแต่นะฮะที่ตอนนี้กำลังมองหาในการติดตั้งกล้องวงจรปิดอยู่เนี่ยนะครับผมว่าอยากจะฝากไว้เป็นทางเลือกกันละกันเนี่ยนะครับอยากจะบอกว่าหลายคนยังคงเข้าใจผิดอยู่นะฮะเข้าใจว่ากล้องไร้สายเนี่ยนะฮะมันต้องเชื่อมต่อกับ Wi-Fi บ้านนะฮะแต่ความเป็นจริงแล้วไม่ใช่นะฮะในความเป็นจริงนะฮะนี่เจ้าตัวนี้ฮะเครื่องบันทึกตัวนี้แหละฮะที่มันจะส่งสัญญาณ Wi-Fi ไปกับกล้องไร้สายทุกตัวเนี่ยนะฮะนั่นแหละหมายความว่ามันทำให้นิ่งและเสถียรกว่านะครับนี่คือความเจ๋งแล้วก็ความมีคุณภาพของเจ้ากล้องไร้สายที่ว่านั่นเองเนี่ยนะครับแล้วก็สามารถคืออย่างบ้านผมเนี่ยมีความกว้างประมาณสัก100 ตารางวานิดๆนี่นะครับฉะนั้นโอ้โหมันใช้แล้วมันคุ้มค่าฮะแล้วมันก็สามารถจะครอบคลุมได้ทั้งบ้านเลย